เนี่ย จะทำยังไงดี ต้องรีบไปแล้ว เฮ้อ นี่แน่อีเด็กเป็นยาอ่อน อย่ามาทำเสียงแบบนี้นะเว้ย โถ่เว้ยต้องรีบไปแล้ว พวกมันกำลังมาแล้ว ต้องหาอะไรมากั้นประตู ฝูงแรกได้ตายไปแล้ว แต่ฉันว่าฝูงนี้ มันเยอะกว่าเดิม สาธุอย่าเข้ามานะเว้ย ทำยังไงดีวะ ย่า เฮ้ยย่า เวนเลย จบบ้า จำคำฉันเอาไว้นะเว้ย ฉันเกลียดพวกแก โถ่ย โอ้หวัดดีเพื่อน นายอยากกินอีกไหม อืม